I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมเลยเลยก็ต้องกราบสวัสดีวันรถไทยเชื้อสายดองคันกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Egypt's Book of Mystery ครับผมของค่าย PG กันเองครับผมหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วครับผมก็เนื้อต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับผมไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับมาคุณผู้ชมวันนี้ขอลุยกันหน่อยแล้วกันเอออันนี้เขาเรียกอะไรนะเทพลาอนุบิสป่ะเออน่าใช่แหละคุณผู้ชมปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ขอมาเป็นจัด feature กันดีกว่าเนาะไม่ต้องโปงต้องปั่นให้เสียเวลาคุณผู้ชมมามีมาลุยที่ แปดเค คุณผู้ชมจัดไปไม้แรกเดี๋ยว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 แป๊บเอาสักไปไม้แรกเบาๆครับผมคุณผู้ชมถ้าเผื่อไม้นี้พลาดยังมีไม้ต่อไปเนาะเอาไงดีสุ่มเลยล่ะสุ่มเลยปะสุ่มเลยแล้วกันเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมสิบหมุนครับผมเริ่มที่คูณห้ามาคุณผู้ชมก็รับชมความบันเทิงเด้อไปลุยฮะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะเออทางเราก็จะมีคลิปลงให้ชมกันทุกวันครับผมจัดไปฮะเฮ้ยไปเสกหน่อยโอ้โหไม่ส่งไม่เสกเลยเอออะไรครับนี่เอาแล้วไงเอาแล้วไงดูท่าไม่ดีแล้วไงเอาเอาเอาเฮ้ยเอาจริงดิเจฮึบโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิสวยฮะตามมาจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงคาถาแถวแรกโอ้โหแล้วเจจะมาอะไรขนาดนั้นไม่เป็นไรครับผมแค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วฮะลุยกันต่อครับผมอีกสองรอบถือว่าโอเคเลยนะช็อตเมื่อกี้โอ้โหถ้าไม่มีช็อตเมื่อกี้มาเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมหัวจะปวดเลยคิวสวยดิโอ้โหให้มันได้อย่างงี้ให้มันได้อย่างงี้ไหลมาโอ้โหเรียบร้อยครับผมเออก็ถือว่ายังดีวะถือว่ายังโอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อเลยคุณผู้ชมสายวัดสุดอยู่แล้วผมอะเออผมมันสายวัดสุดอยู่แล้วเท่าไหร่วะเนี่ยไปฮะลุยไปเพื่อนๆล่วงเป็นล่วงครับผมเออจะล่วงหรือจะลุ่งฮะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเออของแบบนี้ไปขอสิบห้ารอบดีกว่าคุณผู้ชมขอแบบไหลยาวๆพอไหลยาวๆสวยๆพอมายังไงโอ้โหเฮ้ยไม่เอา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 ไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบสิ ยังไงเออสวยฮะ จังหวะนี้สวยฮะมาคาทามาแล้วจ้า มาแล้วจู้ <laughs> อะไรครับเนี่ย จัดไปดิสิบโอ้โห เฮ้ย ไหลหน่อย ไหลหน่อย โอ้โหเงียบอย่างเงียบใจคอไม่ดีอย่างเงียบ วัดสวย วายมาจังหวะนี้เออมาอยู่เคสวยเอด้วย เอายังไงเออโหเรียบร้อยครับผม ไปก็ถือว่าโอเคฮะลุยกันต่อคุณผู้ชมอีกเก้ารอบยาวๆไปครับผม อะยาวปะยาวไป อะยาวปะยาวไป สวยจัดเออเอาสิ ยังไงฮะ ฮึบเออให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ยังไงสวยจัดโอ้โหช็อตนี้คุณผู้ชมมาไงวะเนี่ย หวานเจี๊ยบ มาดิครับกล้ามาดิครับเออมันต้องงี้ดิวะ ของแท้ฮะ ลุยหกรอบคุณผู้ชม สวยโอ้โหสวยจัดมาต่อเนื่องบอกเลยครับผมมีแต่ช็อตใหญ่ๆเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยสุดจริงว่ะเทพราวันอนุบิสของเราวันนี้ อียิปต์เราเอาจัดฮะก็รับชมความบันเทิงเท่านั้นครับผมอย่างที่บอกไว้ไม่แนะนำให้ทำตามเด้อ จัดไป รอบสุดท้ายเออมาไหลสวยๆปิดฉากสิบมาแถวสาม เออมาครับผมมาจังหวะนี้มาแน่มาแน่มาแน่โอ้โห มาอีกช็อตคุณผู้ชมเฮ้ย What เกินปุยมุย โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม้เดียวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวว่า ลิ้นพันหมดแล้วคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยสองไม้ครับผมรู้เรื่อง พอเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปต่อฮะจบเจ้าไม่เล้าหรือแบบนี้ครับผม สั้นๆได้ใจความผมก็จะสไตล์นี้เลยนะคุณผู้ชมถ้ามาแบบ มาแบบเอาง่ายๆว่ามีช็อตสวยๆช็อตใหญ่ผม ถือว่าได้คลิปลงให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะผมไม่ไปต่อเลยนะเออ มันต้องงี้คุณผู้ชม ของแบบนี้ฮะ อยู่นานไม่ได้ไปดีกว่าหนีดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวไปหาเกมอื่นเล่นต่อไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อคุณผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย